ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุลครับ เช้านี้ผมมาพูดในหัวข้อ จากความสิ้นหวังมาเป็นเสียงเบาๆ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 11 ถึงข้อ 23 ครับ
ยอห์นบทที่ 20 ข้อ 11 ถึง 23
ส่วนมารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ ขณะที่ร้องไห้อยู่ นางก้มลงมองเข้าไปในอุโมงค์ และเห็นทูตสวรรค์สององค์ สวมเสื้อขาว นั่งอยู่ที่ที่เขาวางพระศพพระเยซู องค์หนึ่งอยู่เบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งอยู่เบื้องพระบาท ทูตทั้งสองพูดกับมารีว่า หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เพราะเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าไป และข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเอาไปไว้ที่ไหน เมื่อมารีพูดอย่างนั้นแล้ว ก็หันกลับมาและเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์ พระเยซูตรัสถามว่า หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม ตามหาใคร มารีเข้าใจว่า พระองค์เป็นคนทำสวน จึงตอบว่า นายเจ้าข้า ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกให้ดิฉันรู้ว่า เอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้รับพระองค์ไป พระเยซูตรัสกับนางว่า มารีเอ๋ย มารีจึงหันมาทูลพระองค์ เป็นภาษาฮีบรูว่า รับโบนี ซึ่งแปลว่า ท่านอาจารย์ พระเยซูตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้ เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา และพระบิดาของพวกท่าน ไปหาพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของพวกท่าน มารีชาวมักดาลาจึงไปบอกพวกสาวกว่า ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และนางก็เล่าให้พวกเขาฟังว่า พระองค์ตรัสคำเหล่านั้นกับนาง ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่ เพราะกลัวพวกยิว พระเยซูก็เสด็จเข้ามา และทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็มีความยินดี พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขา และตรัสกับเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ถ้าท่านไม่อภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับการอภัย
ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีถนนสายหนึ่งตรงหัวมุม ได้มีรูปปั้นสุนัข ผู้ซื่อสัตย์นะที่ชาวบ้านได้ทำเอาไว้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มา ชมแล้วก็ถ่ายรูปมีประวัติเขียนไว้ว่าถึงความรักและความสัตย์ซื่อที่มันรอเจ้าของจนถึงมันตาย อันนี้ผมมองถึงชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเองที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้า เราไม่ควร เป็นผู้รักและสัตย์ซื่อถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่าพระเยซูของเราได้สิ้นพระชนม์ และทรงฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วเราจึงควรมองแบบผู้ที่มีความเชื่อและความยินดีเพราะว่าพระเจ้าของเรา ทรงพระชนอยู่ เช้านี้ผมให้ข้อคิดกับเรา อยู่ 2-3 ประการด้วยกันประการที่1ผมขอกล่าวว่าความโศกเศร้า และความสิ้นหวัง กับหัวใจที่รักแต่ไม่เข้าใจ หลายครั้งเราร้องไห้กับปัญหาใหญ่ๆ เราสิ้นหวังกับบุคคลที่เรารักจากไป อาจจะถามในมุมกลับว่าและเราเคยร้องไห้เพราะ งานของพระเจ้าที่ไม่เดินไหมเราเคยเสียใจต่อคริสตจักรของพระเจ้าที่ก้าวไปอย่างช้าๆไหม ในพระธรรมตอนนี้เราได้เห็นถึงความรักและการเทิดทูน ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ในพระคัมภีร์เรียกเธอว่ามาเรียชาวมักดาลา ที่เธอมีต่อองค์พระเยซูเจ้า ในวันที่ฝังศพก็ทำการอย่างรีบเร่ง และเมื่อกำลังเข้าสู่ สิ้น ในช่วงเย็นของวันสะบาโต ทำให้เธอไม่สามารถแสดงความรักที่เธอมีต่อองค์พระเยซูเจ้าคือพระศพนั้นในการชโลม น้ำหอม เพราะเวลานั้นใกล้กระชั้นชิดเข้ามา จึงไม่เหมาะที่จะทำ อย่างสวยงามสดใส อย่างที่เธออยากปรารถนา แต่เท่าที่เธอทำได้ในเวลาต่อมาคือเช้าวันอาทิตย์ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเธอมาด้วยหัวใจรักและเทิดทูนเธออยากจะมาใส่น้ำหอมให้กับพระศพ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เธอสามารถทำได้เป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่าเธอไม่ได้มาด้วยความหวังหรือมาด้วยความเชื่อว่าองค์พระเยซูเจ้าได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็ตามแต่เธอก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เธอจะเข้าใจกับคริสเตียนไม่น้อยที่เรามี ความเชื่ออย่างนั้นหรือความรู้สึกอย่างนั้นต่อคริสตจักรของเรา เรารักพระเจ้า แต่คริสตจักรหลายแห่งก็มีบรรยากาศ เหมือนกับสิ่งที่ตายแล้วอาคารที่ตายแล้วคริสตจักรหลายแห่งเหลือแต่ ประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาเรามองไม่เห็นพระเยซูเป็น ประมุขของคริสตจักรเรามาคริสตจักร อาจจะรู้สึกโศกเศร้า รู้สึกสิ้นหวังหรือตามประเพณีที่เราทำอย่างคุ้นเคย ครับถ้าคริสตจักรมีชีวิตชีวาก็คงจะดี คนจะได้มาหาพระเจ้าที่มีชีวิตชีวาในคริสตจักร ครับอย่าให้เรามาหาพระองค์ ที่หลุมฝังศพเพราะว่าองค์พระเยซูเจ้าของเรานั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กล่าวว่า เป็นผู้เป็นการทำดีหรือการช่วยงานคริสตจักรนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การที่มีความหวังในพระเยซูเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นแตกต่างกัน ฉะนั้น ทุกวันอาทิตย์ขณะที่เรามาคริสตจักรอยากให้เราคิดถึงภาพตรงนี้เรากำลังมาหาพระเยซูองค์ผู้เป็น เราไม่ได้มาโบสถ์เพียงแค่ระลึกถึงความรักของพระเยซูตามประเพณีหรือมาอย่างคนที่สิ้นหวัง ข้อคิดอันที่สองผมเรียกว่าเสียงเบาๆผมเชื่อว่าพระเยซูคงรู้จักจิตใจของนางดีว่า นางมาเรียมัคดาลา นางรักและเทิดทูนพระองค์อย่างทุ่มท้นเพียงใด นางนั่งร้องไห้อยู่ที่นั่น หน้าอุโมงค์ฝังศพที่ว่างเปล่า คนอื่นๆไปกันหมดแล้ว นางไม่รู้จะทำยังไงต่อไป พระเยซูได้เสด็จมาหานางแม้ว่านางเข้าใจว่าคนที่พูดกับนางนั้นเป็นคนสวน จนกระทั่งพระองค์ทรงเรียกนาง ด้วยเสียงเบาๆว่า มาเรียเอ๋ย เสียงเรียกด้วยความอ่อนโยนพระเยซูทรงเรียกชื่อของนางอย่างอ่อนโยน ในชีวิตส่วนตัวของเราขณะที่เรากำลังโศกเศร้าหรือเราสิ้นหวัง พระองค์ได้ทรงเรียกชื่อเราอย่างอ่อนโยนด้วยความรักเหมือนเสียงแม่ที่คอยปลอบ ลูกรักของตัวเองจิตใจของเราจะชุ่มชื่นเพียงใดเราจะตอบสนองต่อพระองค์อย่างไร มาเรียเป็นบุคคลแรกที่พระเยซูได้ทรงปรากฏให้เห็น หลังจากการเป็นขึ้นมาจากความตาย นางไม่ใช่คนที่สำคัญ หรือเป็นผู้นำกลุ่มที่โดดเด่นเป็นพิเศษ นางไม่ใช่ กลุ่มของสาวกวงใน ไม่ใช่เปโตรที่เป็นผู้นำกลุ่มของสาวกของพระองค์ หรือไม่ใช่ยอห์นที่ในพระคัมภีร์กล่าวเรียกว่าสาวกที่พระองค์ทรงรัก หรือแม้แต่กลุ่มของสาวกพระองค์เอง แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระเยซูได้เลือกที่มาปรากฏกับนางเป็นคนแรก ครับข้อคิดอันนี้น่าสนใจ ทุกยุคทุกสมัย คนเรามักจะให้ความสำคัญกับตำแหน่ง คนที่สำคัญ คนที่โดดเด่นคนที่มีผลงานดี คนที่มีฐานะเหมือนเราไปในงานเลี้ยงใหญ่มีแขกมากมาย คุณจะทักทายใครก่อนประธานคริสตจักรประธานกรรมการเจ้าภาพงาน แต่พระเยซูได้สำแดงความรักของพระองค์แก่ผู้เล็กน้อยเป็นพิเศษ คนพิเศษของพระองค์ไม่ใช่คนที่มีผลงานที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักหรือมีตำแหน่งพิเศษ แต่คนพิเศษของพระองค์นั้นกลับกลายเป็นผู้เล็กน้อยธรรมดาธรรมดา นี่คือหัวใจแห่งความรักของพระองค์ที่มีต่อ คนของพระองค์ที่ทรงรัก ก็ดูเหมือนว่าความรักที่มีต่อพระองค์ความดีใจที่ได้พบพระองค์นั้นทำให้มาเรียพยายามเข้าไปหน่วงเหนี่ยวหรือกอดพระองค์ไว้พระองค์จึงต้องบอกนางว่าอย่ายึดเราไว้เลยเพราะยังมีงานที่ต้องทำอีก กับพระเยซูบอกนางให้บอกสาวกคนอื่นว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและกำลังจะกลับไปหาพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ นางได้ไปบอกพวกสาวกด้วยความยินดีด้วยความตื่นเต้นที่นางบอกว่านางได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราเองที่เป็นคริสเตียนเราจะพูดถึงพระเยซูได้อย่างเต็มปากว่าพระองค์ดี พระองค์รักเรา พระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ก็ต่อเมื่อเราได้กลับใจใหม่แล้วอย่างแท้จริง การกลับใจใหม่ทำให้ตาฝ่ายวิญญาณของเรานั้นได้เห็นพระเยซู การที่เราได้เห็นจึงสามารถทำให้เราพูดได้อย่างเต็มปากว่า เราได้พบพระองค์แล้ว และข้อคิดประการสุดท้าย ผมใช้คำว่าสันติสุขดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถอะ ในวันนั้นเป็นวันคล่ำวันต้นสัปดาห์หมายถึงวัน ตอนเย็นของวันอาทิตย์พวกสาวกมารวมตัวกัน ต่างคนต่างเล่า แบ่งปันข้อมูลที่ได้พบมาตั้งแต่เช้า พวกเขายังปิดประตูลงกรเพราะพวกเขากลัวพวกยิวที่จะตามมาจับ พวกเขา พระเยซูได้ทรงเสด็จมาปรากฏอยู่ท่ามกลางพวกเขาขณะที่ประตูยังปิดอยู่พระองค์ทรงยืนท่ามกลางเขา แล้วตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่ท่านทั้งหลายเถอะ การได้พบพระองค์ และคำตรัสของพระองค์ช่างเป็นคำตรัสที่อบอุ่นใจเหลือเกิน นับชีวิตของเราเองหลายครั้งที่เราจนมุม หรือมีความกลัวรอบด้านที่เราไม่รู้จะไปทางใด เราอยากให้เรื่องนี้จบลงเร็วๆเราอยากให้เรื่องนี้คลี่คลายอย่างเร็วๆเราอยากให้มีทางออกเราต้องการความสงบเราต้องการสันติสุขสิ่งที่ปรากฏขึ้น เมื่อเราตึงเครียด เราก็เชื่อใจว่า ใครจะช่วยเราได้ใครจะช่วยเรามีความสุขใจได้อีก ในชีวิตของเราหรือชีวิตของสาวกก็เช่นกัน พวกเขากลัว พวกเขามาถึงความสับสน แต่เมื่อเขาได้พบพระองค์แล้ว พบพระองค์อยู่ท่ามกลางเขาและพระองค์ได้ทรงตรัสถึงสันติสุขพวกเขาได้รับกำลังใจใหม่อย่างแท้จริง พระองค์ได้ทรงระบายลมหายใจเหนือเขาว่า จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด มีความหมายหมายถึงว่าพระเจ้าได้ทรงระบายลมปราณของพระองค์สู่อาดัมแบบเดียวกันและอาดัมก็มีชีวิตนั่นคือชีวิตใหม่ กำลังใหม่การฟื้นฟูใจใหม่สายตาใหม่หัวใจใหม่ความเข้าใจใหม่ บางคนนำภาพตอนนี้มาเปรียบเทียบกับคริสเตียนที่รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะมีสายตาใหม่ จิตใจใหม่ความเข้าใจใหม่ที่เรามีต่อพระองค์ตลอดจนความรักใหม่ที่เราจะมีต่อพระองค์มากยิ่งขึ้น ความผิดบาปต่างๆของเรา ได้รับการอภัยแล้ว และพวกสาวกเองยอมรับ ที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐผู้เชื่อทุกคนมีสิทธิพิเศษอย่างเดียวกัน ในทางตรงกันข้ามพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคนที่ไม่ยอมรับพระองค์ต่อหน้าคนอื่นก็จะไม่รับการอภัยด้วยเช่นเดียวกัน คนเราไม่สามารถรับสื่อรับข่าวสารเรื่องการอภัยโทษบาป ตราบใดที่เขายังไม่ได้รับองค์พระเยซูเจ้า ผู้ทรงให้อภัยนั่นคือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง